เอาดอกอันนี้แท้จ้ะมึงอู้
นางสาวโทรเลขเนาะ
นางสาวไทย เขา ดอกวันดอกอันนี้ โอ้ย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหลังฝนตกมาจ้ะตกทุกมืออรด
ครับผม
ฝนหยุดแดดออกแล้วจ้ะมื้อนี้
ตกตอนเจ้าเนาะ
ตกกันย่ำกลางคืนก็ตอนเช้านะจ้ะกลางเว้นบ่พอตกเท่าใด
สวยมาแดดออก
ควายก็แดดล่ะไปไปหลุนไปส้มน้ำซาวแนทบ่ใช่จ้ามื้อนี้สิมานบ่ ลืมถ่าย
อืมครับ
ข้าจะดีใจตื่นเต้น
มาป่าโซนเนาะ
อุ้ยน้อง
อืม
เสือเพิ่นจ้ะ
ครับ
เป็นขาวๆอยู่
โอ้ เห็ดพึ่งซ่า
อุ้ยสองบ่ก็เห็นแล้ว
<laughs> อืม
เขาต้องเหยียบแล้วบ่ใช่
ค่ะคิดว่ามันจะออกเนาะ
จ้ะเขากลับเมือก่อนเนาะจ้ะ เห็ดเหมือน ไหนลุงเพิ่นว่าเห็ดเหมือนเขากินอ่ะออกเพิ่นว่า
<laughs> อืมครับ ของมันนะ
ย่านแตน
หนามเนอะ
มันดอกหน่อยอยู่จ้ะมันกำลังออกเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเมืองเมืองเมือง
ครับต้องฉีน้อยๆนี่นี่
นี่นั่น เอาไว้ก่อนมันดอกหน่อยแห้งแล้วจ้ะ
ไปก่อนเนาะ ครับ ระวังหนามเนอะ
เมืองจ้ะเมือง นี่
อืม
โอ้ยเสียดายเฮ็ดถุงเขาพุ่น
อืม โอ้บานมันนี้เนาะ
จ้ะนี่บ้านก็มีจุ่มก็มีกำลังออก
ครับ
จังบ่ ค่ะแต่ไปเมืองเฮ็ดกอแดงกัน
ครับ
เฮ็ดผึ่งข้างทาง
อืม
หลังบ้านลักออก
ครับบานกำลังงามเลย พุ่นพุ่น
ไห
พึ่ง
นี่เด้อจ้ะเฮ็ดผึ่งมาแล้วมาแล้วรอบนี้
ครับปลายฝนต้นหนาวเนาะ
จ้ะ
ครับ ครับ
อืมจ้ะ
อืม
ดอกกำลังกรุบกรับ อุ้ยมึง
อืม
งามค่ะแต่จ้ะเนี่ย
ดอกอ้วนดอกใหญ่ครับ
ปาด
ไปเลยอ่ะ
พุ่นมาสิมาสิ ว่าปลาเท่านี้ เฮ็ดกอแดงบ่ออกเด้อนะจ้ะ
ครับ อืม ไหนมันดอก
พูน
ปุ่นดองดอกน้อย
ไหน
ปุ่นดองปุ่นดองปุ่นดอง
โอ้
กันให้กัน
อ๋อเนี่ย เนี่ยมาเห็น
อืม จีกำลังงามนี่นี่นี่
ว้าเถอะ
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
นี่ ปืดปืดโอ
เดี๋ยวให้ดูน้อง้
ย
นะครับ
เอานั่นมีสองดอก
อืม
อืม
ทางบ้านก็มีเนอะ
เป็นมู
ครับอืม
นี่นี่อยู่ใต้บังหินพี่ก็มี
โอ้ดอกอ้วน
โอ้ย แกงกำลังเสียบ
ครับ
ป้าดอกหน่อยเพื่อนเนี่ยออกอะไรอยู่ข้างหลังใบใหม่มันจับถือแล้วจ้ะนี่
ขึ้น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 
นั่น มองดีๆนะเห็ดดอกน้อยอยู่ กำลังออกใหม่
อืม โอ้ ปะโต นั่น เก็บเก็บเก็บ
อุ้ยเห็ดผึ้งขมก็มี โอ้
นั่น
ย
โอ
ผึ้งขม้นี่นี่เบาใจเอานี่ก่อน
นั่นไม่ต้องเข้าเองน่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้
เอาดอกบ้านก็เอา
เข้า
กำลังงามเลย
เข้าขาขนเนาะ
รอบสุดท้ายของเพิ่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
อุ้ยฝุ่นฝุ่นใต้ใบไม้อยู่ด้วย
อืม
จ้าจ้าจ้า
หน้าบุญเอาขึ้นมาเนาะ
อืมดีนะที่เข้ามา
ใส่ละใส่ละที่เห็นอยู่ดอกนึง
นี่นี่นี่ จีงามๆนี่
อืม
ของเสียไม่ตรงไหน
เก็บมานำเนี้เห็ดขมก็ได้
อืม
เอาไว้ไปก่อยกินแซ่บๆ โอ้ยนี่เละเหรอวะ
นี่นี่แล้วกัน
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่แข็ง นี่จ้ะ
สูงแข็งอยู่
นี่
อืม
ดอกงามค่ะเนาะ
ครับ
มาเอาของแสบไปได้
เอ้าเห็ดขม
อืม ตามหาบ่มีเลยนี่
หายากเนาะ
หายาก
เอาแยกมาให้ตีเนาะผมก็ขมครับ
อุ้ยนี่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 
ไหนไหนไหน โอ้
นี่
นี่
นี่นี่ โอ้ย มาฝนตกนี่มืออื่นบ่ทันแถเนาะ
ครับ
ยืนตรงนั้น ให้ส่วนกับแป้งแล้วนี่
หาก่อนเนาะเฮ็ดเป็นออกใหม่อยู่
อืมครับ เป็นจีเนาะ ส่วน
ผงสาดก็พ่อผงสาด
ครับ
เขาก็พ่อผึ่งเขาบ่
อืม ครับ ดอกนี้พอบานแล้วเนาะ
อันนี้ดอกบาน ฝนตกใจคนน่าจะ
ได้อยู่
แข็ง ก็นะ
นั่นเคลียร์
เจ้าแนทเอาใหม่เคลียร์ <laughs> นึกว่าแต่หัวอู้ดอกหน่อยเพิ่น
โอ้ ดอกจะเหมาะเนาะ
จ้ะ ไม่เป็นเขา จุ่ม นี่อีกวะ อุ้ยเสือเพิ่นแดดมาอื่นนี่อุ้ย พี่นะดอกน้อย
เอาได้ก็
มาได้อยู่ เดี๋ยวมันสิบ้านก่อนมื้ออื่น
ครับ ดอกครับนี่
ว่าฝนตกใส่เพิ่นน่าจะมันซ้ำ ทั้งขาเน่าหมด
ครับ
สาด
อืมครับ
จุ่มงามๆจ้ะ นี่บ่
สอง
เห็นบ่ ป้าดอกนี่
ใหญ่ขนาดเนาะ
<laughs> จ้ะ บู หน่อยหลายหลาย กำลังออก ข้าวขาขุนจ้ะ
ดอกเดียวครับ
จะจี้หน่อยเลยนะ ลองดึงถึงมาเมืองผนว่าได้อยู่ เน่าก็มี
ครับ ได้ไหม
เสียดายจังเลย มันเปื่อยหนามเนาะจ้ะ
ครับ
บางทีละ
เปื่อยหมด ให้ดอกเดียว
เห็ดผึ่งนี่เพิ่นผันออกเป็นก่อเนาะไอ้เพิ่นออกในบุงบุงจ้ะ
อืม ครับ
เห็นบ่เป็นคูกันอยู่ปาดโถ
อืม ครับขู่เลย
นี่
ครับปุ่น
ตาตอนไหนปุ่น
ดุ่มปุ่นครับโอ้
โอ้เป็นก่อโอ้เออ
อันนี้แบบนี้นะ อันนั้น
<laughs> เดี๋ยวนะ หาหมองว่างกับตาบ่ได้
เออไม่ ครับ
บ้านกับแกงแสบแกงหวานนะจ๊ะเนาะ
ครับ
สดลุยเลย
แกงด้วนเนาะ
คนเฒ่ามันมักกิน
เดี๋ยวพอดีๆกันเนาะ
มีสองดอกแล้วนะ เห็ดผึ่งนี่เพิ่นจะออกก่อนหมู่เนาะ
ครับ
ท้องบ่าวอื่นขึ้นไปทางพุ่น เอาเมืองสองบ่าวมาผัวเนาะ มาเก็บแต่มือ ปอมปอมปอม
กอกอ
โอ้ยเป็นก่อเลย คุณท้อง ขาเปื่อย
ให้กันบ่ อืม
บุ้ย
มันเป็นก่อเลยครับ โอ้เสียดายออกหาหมดเนาะ
โอ้ยออกห้าไม่จะดอกใหญ่ๆ ยังจะเปิดออกยังไงเนี่ย อืมบ่ได้แล้วเนาะ
เห็นเนาะ ดอกมะม่วง นี่
โมเมน
เอาตะกัน
บ่ได้
สั่ง
อีกดอกนึง มันจะเฮ็ดผงเขาด้วยเนาะ
ครับ
นี่จ้ะมันเปื่อย เดี๋ยวเอาดอกงาม
ครับ
อ๋อนี่
โอ้เน่าวะ
โอ้เน่าหมด
มันได้เนาะ
จ้ามันเละแล้วเนาะ
พุ่นพุ่นตอง
โอ้ย
อันนี้
ขาวปุอยู่ อ่ะเสียงนกมันถ่วงเฮา
อืม
เฮามากัน
ทำไมหลงอยู่บ้าผู้ใหม่เห็น
อืม
ลบ โอ้ยนี่มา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 เร็วๆโอ้ย
อืม นี่ดอก
ปาด
อืม จีมัน
โอ้ย
ออกเป็นมุม อืมครับ
บ้านโพก็มีเนาะ ปุ่นจนออกห่างกันเห็นเนาะ พ่อเบาตุนพอไปก่อไปก่อ หัวมันไงนึง
ได้กันเนาะ
น้องมึง
ได้กัน
น่าจะได้อยู่จับมึงแข็งเลยนะ
อืม
โอ้โห
ในขายาว
ใบตองมันหนาเนี่ยมาเห็นดอกหน่อยมันเนาะ
จีน้อยขนาด
ซาด สองอัน
นี่นี่นี่
โอ้บอกใส่ใส่ลูกก่อน
โอ้ อันนี้ผมว่านี่อันนั้น
มาโอ้ย
อ่ะ มาละ
โอ้ ปาด
สองพี่น้อง
ขึ้นใหญ่ค่ะถึงจะเนี่ย
โอ้
โอ้ย เนี่ย เอาอันใดก่อน โอ้ยดอกงามค่ะเนาะ เห็ดผึ้งข้าวจ้า ไหน เนี่ย เน่าบ่
เอา
เหี่ยวแล้วเนาะจ้ะ โอ้ยยังมาอ้วนดีเดีย
ปุ๊บปัก
แดดแดดจังสีบนเนี่ยเห็ดละโงกสีออกกันเนาะเห็ดอันนี้ออกจ้ะ บาดเนาะ
โอ้
อันนี้เจ้าเน็ต ย่างสู่เพิ่น <laughs> นี่ตัวบลก ลากันคนละมุม โอ้ยนี่จ้ะ ว้า
อืม
ตั้งอุ้ยกำลังงามเนาะ ไปซ้ำนี่ละเหมาะนี่
ครับ
โห ปาดโทเหมาะ ปลานี่เพิ่นเห็นแต่เห็ดผึ่งสาดเนาะ
ครับ
เห็ดผึ่งเขาบ่เห็นจ้ะ สามดอกจ้ะมึง จูสี่ดอกคนมั่ง เอาไว้ก่อนเนาะเนาะ
บานได้แล้วเนาะ
แข็งวะ ดอกนี้ได้อยู่ นี่จ้ะ จะเป็นดอกบานเนาะ
ครับ
โอ้ยเมืองดอกนี่เกิดรุ่นมูบ่ <laughs> ปุ่นจ้ะมูเพิ่น
เปิดก่อน
ปาด
สูงยาวเข้าดี ครับตัวยาวขนาด
อีกสองดอกดอกหน่อยกับบักลายหนึ่ง
สองดอกครับ
ดอกหน่อยสองดอก
อืม
ดอกหน่อยที่จะสอนขึ้น ไม่บอก
อืม
ถ้าเห็นก็เห็นจุ่มๆเนี้ยเนาะเห็น
ครับ
หลายๆดอกเลยจ้ะ ไอ้อย่างนี้คือหัวหล่นออกก่อน นี่นี่ดอกนึง อึ๊บ เฮ็ดถึงสายสิจุ่มหลายเนาะ
โอ้ จี
เฮ็ดมีอย่างงูน่ะ อืม นี่ได้จุ่ม พออยู่
อยู่สองดอกสามดอกสี่ดอก
ดอกกำลังดอกละค่ำ
นี่ไงเดี๋ยวคน
หันกลับมาทางนี้เห็นเห็ดผึ่งเขาเนี่ยเนาะ
จี
เห็ดอะไรโอ้ยผึ่งสาเถา
โอ้
มัน ลุมากก็เจอเลย้
โอ
นี่ตั้งเห็ดผึ่งเขาเนาะคุณ
โอ้ เฮ็ดยังไง เฮ็ดดิน
เห็ดดิน แดงมากคน
นี่แซ่บเอง
เออดอกกำลังแข็งเนาะ
ครับ
เห็นดีเห็นดี นี่จ้ะ
อืม
เห็ดผึ่งเขา เขาอุ้ยนี่เขาแป้ง ได้บ่เห็ดผึ้งอะไรเห็ดผึ้งข้าวจ้ะ
ครับ
อืมดอกนิดนิด
อืมดอกนี่สำนัก
ดอกเงาดอกอันนี้แท้จ้ะมึงอู้
ของเสาโทรเหล็กเนาะ
นางสาวไทย อุ้ยเห็ดผึ้งเขา ดอกวันดอกอันนี้ เห็นเห็ดผึ้งเขานั่น นี่
อืม
อืมจ้ะ อึบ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  จะได้เพิ่น ปุ้ย โอ้ย
ครับ
ดอก งัด
อืม
ถ้าใหญ่หมดนี่เนาะหาเพิ่นบ่ใหญ่ละจ้ะเนี่ยดอกเพิ่นมันซ้ำหมดละ
สองดอกเนาะ
โอ้ยสองดอกก่อน นี่บานกำลังงามเนาะ
ครับ อืมครับ
นี่เห็ดผึ่งเขาเนี่ยจ้ะ
อืม
เป็นจะล่าหมดเลย
ออกห้าเนาะ
เสียดายค่ะ เรามาออกความฝนตกทางนำนี่เนาะ
ครับ
โอ้ยเก็บไปเก็บมาสิเต็มตาเลยเนาะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยจะได้หลายแต่เห็ดผึ้งสาดเนาะ
ครับ
ได้ล่ะ
นี่นี่นี่
โอ้ <laughs> ตาลาย ยังมึงดอกหน่อยเพิ่นเนี่ย
ก่อนไว้ก่อน
ออกหลายตาลาย
เต็มตานะ
น้องมึงหยังนี่เนี่ย
อืม
นู่น
มองอย่างนี้แล้ว
พูนเห็นแต่หัว
ครับ
ไม่ขีด บ้าน เหี่ยว สองดอก ว้าดอกนี่ปุ้ยขา
ดอกต้น
ใหญ่คัก
ครับ
โอ้เห็ดผึ้งเขาจ้ะ คือออกน้อยแท้น้อมึงงามจ้ะวะนะ
สมความหมานของเขาครับอืม
นี่จ้ะมาเห็ดผึ่งเนาะเห็ดผึ่งเริ่มออกละ
เห็ดผึ้ง ครับผม ครับดอกมะเมาะงามๆเนาะ
เห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งสาดเห็ดผึ่งขมเนาะจ้ะ
ครับผม ครับ ครับ สีสันครับเนาะ
จ้ะรอลุ้นมื้ออื่นเพราะว่ากำลังออกเนาะมื้ออื่นจะได้เก็บหลายบ่
ครับผม ครับผม ครับ
<laughs> ไปกลับเมื่อกันละจ้ะมื้อนี้
ครับผมพิกบ้านพี่จองครับเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องบ่าวเหนือพาลุย channel ครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับ ทุกการรับชมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ